ไปดูเรื่องการศึกษานะครับมอ วิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีครับ เปิดศูนย์การเรียนรู้สเต็มศึกษา เป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มุ่งสู่การเป็นพื้นที่นำร่องนวัตกรรมการศึกษาครับ ที่ลานเวทีกลางโรงเรียนมอ วิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานี โดยนายนันทวัฒน์เจริญวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดศูนย์ STEM Education หรือ STEM ศึกษา ซึ่งเป็นการบูรณาการสร้างความรู้ระหว่าง สี่ สาขาวิชา ได้แก่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์นะครับนำเอาจุดเด่นของแต่ละวิชามาผสมผสานกันอย่างลงตัว มุ่งไปเน้นที่ทักษะหรือการปฏิบัติจริง ไม่ใช่เพียงการเรียนทฤษฎีเท่านั้นครับ
นะครับความสำคัญนะครับในการที่จะศึกษาต่างๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับ โดยเฉพาะที่มอหรือโรงเรียนมวิทยานุสรณ์เนี่ยนะครับนะครับวันนี้ที่ได้มีโครงการเปิดศูนย์สเต็มศึกษาขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่จังหวัดเองให้ความสำคัญนะครับเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นศูนย์สเต็มในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้วิชาการต่างๆพัฒนาการศึกษาในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมตลอดจนคณิตศาสตร์ต่างๆจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะครับเน้นความสำคัญด้านการศึกษานะครับเรามี สถานศึกษาหลายๆแห่งเรามีระดับอุดมศึกษานะครับหลายๆแห่งที่จะช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณภาพการศึกษาพัฒนาคุณภาพคนของสุราษฎร์ธานีให้มีความรู้มีความสามารถเพื่อกลับมาพัฒนาสุราษฎร์ธานีของเราครับ
ภายในงานนะครับมีการจัดกิจกรรมวิชาการการเวิร์กช็อป สิบสี่ กิจกรรม เพื่อให้นักเรียนรวมถึงบุคลากรต่างๆ ได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์และสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการศึกษา ก่อให้เกิดความสำเร็จแก่ผู้เรียน อีกทั้งยังเป็นการยกระดับการเรียนรู้ด้านสเต็มศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกวัยได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค
ต่อยอดด้วยกันข้อที่หนึ่งเราจะทำพื้นที่สเต็มศึกษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเพื่อเป็นขับเคลื่อนในการสร้างนวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วต่อยอดเพื่อที่จะให้น้องๆได้มีโอกาสในการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และก็พัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อจะไปช่วยพัฒนาประเทศในการขับเคลื่อนงานทั้งด้านวิทยาศาสตร์ และก็ด้านการศึกษาต่อของเด็กๆในอนาคตด้วยค่ะก็ฝากผู้ปกครองทุกคนนะคะขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกคนค่ะให้ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์กันนะคะเพราะว่าโรงเรียนที่นี่นะคะเราไม่ได้เน้นด้านวิชาการในรายวิชาทั่วไปอย่างเดียวเราเน้นหลักด้านสเต็มนั่นหมายความว่าเราต้องการให้เด็กๆทุกคนค่ะได้พัฒนาองค์ความรู้ในสี่ศาสตร์นี้แบบบูรณาการเพื่อที่จะได้ฝึกการคิดวิเคราะห์รับรองว่าถ้าส่งมาเรียนที่นี่เด็กๆจะมี skill ทักษะการคิดวิเคราะห์โดยใช้องค์ความรู้สี่ด้านมาบูรณาการศาสตร์เพื่อจะได้เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมต่อไปในอนาคตแน่นอนค่ะ